สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเผื่อว่าผมอัพคลิปใหม่ มันจะได้แจ้งเตือนไปที่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ยังอยู่ที่วัตถุดิบเป็ดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเมนูต้มแซ่บเป็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำแบบไม่เผ็ดให้น้องเตยหอม1ถ้วยด้วยครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็ดครับ อันนี้ผมสับเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเกลือครับ มีผงปรุงรสครับ มีน้ำตาลทรายแดงครับ มีมะเขือเทศครับ อันนี้เป็นมะนาว แล้วก็ตามด้วยตัวนี้จะเป็นรากผักชีครับ กระเทียมแล้วก็หอมทุบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดครับ อันนี้จะเป็นพริกแห้งทอดนะครับ แล้วก็มาตำพอแตก อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้กับข่าอ่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก่อนอื่นผมจะใส่ตัวรากผักชีนะครับ หอมทุบกระเทียมทุบนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ทุบนะครับ อันนี้หรือท่านผู้ชมจะเอาไปคั่วไฟอ่อนก่อนก็ได้นะครับ พวกข่าตะไคร้นะครับ หอมแล้วก็กระเทียม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวเนื้อเป็ดลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปเลย โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้มทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ขออนุญาตปิดฝานะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตักฟองทิ้งก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ฟองแล้วก็คราบมันนะครับ ตักทิ้งไปได้เลยนะครับนี่ครับ ตักทิ้งออกไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกลือเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้มต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ต่อมาผมก็จะใส่ตัวมะเขือเทศลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน อันนี้ใส่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมชิมก่อนแล้วก็ ค่อย ปรุงเพิ่มนะครับ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดครับ ก็ฉีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ด้วยน้ำมะนาวครับท่านผู้ชม อันนี้ผมผ่าไว้2ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปแค่1ลูกก่อนครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ใส่1ลูกกับอีก1ซี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงต่อ โอเคครับ ตอนนี้รสชาติก็ได้แล้วครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ต่อมาเดี๋ยวผมจะใส่พริกทอดนะครับ ที่ตำ หยาบๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บเป็ดนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ อย่าลืมครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EP หน้าเนี่ยผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค สวัสดีครับ